เก็บถั่วพร้อม
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้จะพามาเก็บถั่วแล้วนะคะ ออกฝักกินได้แล้วค่ะเพื่อนๆ ปลูกในล้อยางค่ะเพื่อนๆ วันนี้พาเก็บถั่วค่ะ พอได้กินค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะปลูกในล้อยางนะคะ ไม่ต้องมีพื้นที่ค่ะ เก็บถั่วค่ะเพื่อนๆ ดกอยู่ เต็มกำแล้วค่ะเพื่อนๆ ถั่วอ้วนๆ เต็มกำไปแล้วกำหนึ่ง อันนี้เก็บเพิ่มค่ะ ครับ เก็บต่อค่ะเพื่อนๆตรงนี้
เต็มกำมืออีกแล้ว
เต็มกำอีกแล้ว เต็มกำอีกแล้วค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเก็บใส่ถังอีกก่อนค่ะ เก็บต่ออีกหน่อยค่ะเพื่อนๆ ว่าไม่ดกไม่ดกก็คือดกค่ะเพื่อนๆ ยังเก็บไม่หมดนะคะเพื่อนๆ คนเก็บอยู่นู่น ดกค่ะเพื่อนๆ ปลูกในล้อยางค่ะ นี่ค่ะ ปลูก รอบนี้ปลูกเยอะ แต่ว่าออกดอกชุดแรกไม่ได้เลย ร่วงหมดเลย มามีดอกจนแบบสูงๆเลยค่ะเพื่อนๆ ขอบคุณนะคะเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามรับชม ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเก็บต่ออีกค่ะ ยังอยู่อีกเยอะ ยังเก็บไม่หมดค่ะเพื่อนๆ